ผมก็ตกน้ำอีกกันนี่
ได้ก็ได้ก็
อะไรมาละ <laughs> อ๋อมีสองอันยังแค้นหน่อย
ครับ
ถ้าอันเดียวนี่ยังรุ่นอยู่นะ
อันนี้เดี๋ยวจะ ผัดกับป้าคุณ
โอ้นี่ครับ
ขากล้องสักแอน
บรรยากาศ โว้
อุดมสมบูรณ์มากเลยครับเนี่ยน้ำสมบูรณ์ปลาสมบูรณ์เนี่ยดูจากอันเนี้ยครับคือเกล็ดน้ำจากหลังคามันจะได้เป็นรักของชาวบ้าน
อ๋อ ฝนตกมากันไหลหลังคากันลงเพ่ลงเพ่กันลงที่ห้องนี้
ไหลลงนี่หมดเลย เออแล้วเป็นรักของคนที่ไหนก็ลองเกิดพอน่ะ
อ่า อืม
เนี่ย
หลักจากเทวดากะ
รักจากเทวดาเทวดาช่วยที่นั่น
<laughs> ฝนตกลงมา
อันนี้คือไก่อารมณ์ดีครับ
นี่เลี้ยงไก่ตัวโอ้โหนี่เขามาสู่โหมดของปศุสัตว์แล้วนะ
ไก่อารมณ์ดีนี่เพราะอย่างมีตัวผู้ผสมกับตัวเมียตัว
นี่นะ
ตามที่รักใครแบบไก่อารมณ์ดีให้กินแต่อาหาร
อ่า
อันนี้ยืดอายุแล้วก็การอ่าการดกออกออกไข่คือมันดกคือเอาตัวผู้
ครับ
ทดลองพอว่าเอาตัวผู้มาผสมพันธุ์กลับกลายเป็นอารมณ์ดีแล้วก็กระทำให้ไข่บ่เครียดแล้วก็
อืม อื ม
ผลิตไข่ออกมาติ๊กๆแล้วลูกโต
ครับ
ลุงอย่างไข่เก็บเอาไปเนี่ย
อืมครับนี่เอาตัวผู้มาผสมตัว
ครับนี่ครับ อันนี้เจ้ามาไทยเก็บไปละ
อื
สีสด
ม โอ้นี่
ค่ะนี่คือรักปรัชญา
โรงงานผลิตอาหาร
ค่ะนี่คือความมั่นคงทางอาหารครับ
ถูกต้องเลย
อยากกินปลาก็อยากกินปลาก็อันนั้นไปเอาในน้ำ
ปลามีไข่มีไก่มีผักมี
ไข่มีครับ อ่าเดี๋ยวไปดูงาน
ผลไม้มี
ครับ
มีห้องครัวพร้อมแม่ครัวก็มีเรียบร้อยโอ้โหย่างยังกินครับนี่
อันนี้กินข้าวอินทรีย์
อันนั้นกะตำบะทัวเจ้า
ตำบัดหัว ว้า
ตำบะทัวแกงนอ
ว
ค่ะ
อาหาร
ครัวแม่ครัวหัวปลา
อาหารในสวน
สุดยอด
ทานได้สวน
เดี๋ยวฝากต้องไว้สักมือนะครับวันนี้ครับ
เจ้า
อันนี้คือแกงแบมบูครับ
อืม
แบมบูใส่
ครับ
แล้วเข้ากับข้าวอินทรีย์ไปหอมเต้ข้าวอินทรีย์กันละ
ฟักข้าว
แกงแบมบูนี่มันคืออย่าง
อ่าแบมบูคือไม้ไผ่
อ๋อแกง
ภาษาอังกฤษบอกว่า
ข้าวอินทรีย์
ฝ้ายแบมบู
แกงหน่อไม้
ฝ้ายแบมบูอ่าใส่อ่าบอเตอร์ครับ
นี่ข้าวอินทรีย์
น้องขอข้าวอินทรีย์การใช้วัตถุดิบในการห่อก็ต้องใช้ใบตอง
ข้าวอินทรีย์ อ๋อ
ค่ะนี่เขาอยู่กินแบบอินทรีย์
นี่
เอาชิมชิม
อินทรีย์
อินทรีย์เลย
ชิมเอาชิมหน่อย
กี่เฮือเฮือน้องกำไปหาแกกินใจ
ครับ
เจ้าชิมพอละ
ตาฮะ ไอ้แกกินมาละแต่ก็กินแล้วจะได้หู้
โอ้เห็นเห็นแล้วก็
ชิมละ ตำมะทัวแบบเมืองเมือง
อร่อยแล้วเนี่ย
ใส่ห้าใส่
อืม
เดี๋ยวลองก็ไม่หลวงอัน
จางยังก็จางยังก็ส้มพอแล้วยัง
ลื้อไก่ออกกัน
อืม
ชิมแกงอันนั้นเลยยังแม่
ขอบคุณครับ
ไม่
อืม
เออแกงน้อง
อร่อยครับเยี่ยม
อันนี้ก็คือตัวผลิตปุ๋ยปุ้นเป็นไก่เมียงไปพอก็
อืมเป็นยังครับตั้งพุ่นอ่า
อันเรียกไก่เมียงครับอันนี้คือ อ่ามีวัวเป็นตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยวัวเหยียบเหยียบหญ้าแล้วก็เขาก็ขนใส่รถเข็นแล้วเอาไปห่มดินไว้ หญ้าให้เห็ดออกครับ
อืม อ๋อมี
เห็ดออก
มีทั้งฟางมีทั้งขี้งัวอยู่ในนั้นแล้ว
นี่คือ อาหารทั้งหมดแม่หลวงบางคนเปิดของเหมือนเหลือเข้าละอันนี้แม่โคซกของแม่หลวงทานแม่โคซกข้าวอินทรีย์ข้าวกำ
ครับ
ข้าวอินทรีย์ที่ผมกินตะกี้ก็คือล้วนแล้วมาแต่การรักปรัชญาเศรษฐกิจเพียงเขาทำพอดี
อืม
พออยู่พอกินเขาไม่ต้องไปโลภมากแท้ที่จริง
ครับ
ความโลภถ้าเขาหู้ตนเนาะเขาปอใจแล้วในสิ่งที่เขาปอนี่คือ
อืม อ่า
ทุกอย่างมันจะ คุณก็เป็นหนี้ฉันก็เป็นหนี้ทำไมฉันจะอยู่ได้และฉันยังมีอะไรอย่างมากมายกว่าที่ที่เราคิดเพียงแต่เราต้องนะลงมือทำถึงจะได้คำตอบที่ว่าอ่าความพออยู่พอกินเนี่ยมันเป็นอย่างไรค่ะ
อืม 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 อ่า ครับ
อันนี้ก็คือแม่หลวงจะเลี้ยงกบตามที่ว่าท่านอบจจะให้เลี้ยงเดี๋ยวแม่หลวงลื้อก็แล้วก็ต้องล้อมกระเบื้องเพราะ
ครับ อืม
เดิมเดิมแม่หลวงเนี่ยแค่เนี้ยนี่ได้เกือบสามปีแล้วครับ
อืม
อันนี้คือบริเวณนี้ถึงห้านคือ
อืม
ส่วนส่วนตีแม่หลวงเนี่ยก่อน
แต่นี่เนี่ยก่อนมาแล้วประมาณสามปี
ครับ
อ่า
แล้วก็แม่หลวงได้ผลแม่หลวงก็เริ่มจากตรงนี้ครับเริ่มตั้งแต่ตีนใจคานะครับ
ครับอืม
อันนี้ก็คือกล้วยกับกล้วยอินทรีย์อันนี้คือใบไม้ใบไม้โรงเรียนไม้ไม้ที่งัวย่ำงัวเยี่ยมเนี่ยผม
ครับ
ถ้าแม่หลวงคุยให้ผมพอแม่หลวงสามารถเอาไปใจในนาได้เลยเพราะว่ามันมักมาหลายปีละครับ
อืมครับ
อันนี้คือบริเวณที่ว่าทำไมการบะมีเคมีนะทำไมเฮ็ดออก อันนี้คือการทำจุ่มปวกเทียมก็มี มีใบไม้มีเศษตีลงเลยของปนายชีวัตของเอามาห่มไว้ปื้นเองเลย
อืมปวกมันเข้ามาเองเลย
ตัวอย่าง ตัวเข้ามาเองนะกล้องกระดาษเป็นอาหารชั้นยอดของ
อืม อืม
เห็ดโคนแล้วผมจะได้รู้ว่าโอ้โหเห็ดโคนนี่มันออกแบบ
โอ้เห็ดโคนนี่เหมาะกันแล้ว
แบบดอกหนาๆอันนี้ก็คือตัวทำปุ๋ยเหมือนกัน
นี่
ที่จริงอยากเลี้ยงแบบซิงเกิลเวอร์แต่ว่าหมาจรจัดมันนักครับที่จริงไม่อยากอยากเลี้ยงแบบปล่อยจากเป็ดหนึ่งตัวตัวผู้ก็ตัวเมียแล้วทำให้แม่หลวงมีรายได้จากตรงนี้ก็คือบ้านบุ้มบ้านแมวก็จะชอบเลี้ยงเลี้ยงผีด้วยเป็ดสีขาว
<laughs> อืม
หรือว่าไก่สีขาวแล้วเปิดก็มาซื้อ
อ่า อ่านี่จับกลุ่มเป้าหมายคือบ้านแมวแล้วเนาะ
บ้านแมวครับ
คนเลี้ยงผี
แปด กิโลแปดสิบบาท การทำอนุบาลของเป็ดผมดูท่านก็ได้การอนุบาลของเป็ดคือมีแยกขอกน้อยๆเพราะว่าถ้าเขาบ่แยกมันตัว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 แม่มันจะลูกกันแย่งอาหารแต่ถ้าเราอนุบาลปุ๊บพอจะปล่อยได้นั่นนะนั่นนั่นเดือนยังไม่ถึงจะครับ
เลี้ยงเป็ด ครับ อืมครับ อืมมีการแยกไส้
และอันนี้ก็เป็นตัวทำปุ๋ยเนี่ยที่แม่หลวงได้ปุ๋ยจากอย่าง
อืม
หน้าแรกมันแม่หลวงก็คุคุแล้วเอาไป
อืมนี่ตัวทำปุ๋ยเลย
ครับ
ครบวงจรนะครับเนาะ
ครบวงจรเข้าการทำเกษตรพอเพียงหรือว่าถ้าท่านบะมีบ่จำเป็นต้องปรับใจอย่างเดียวก็คือ เพียงแต่ให้ลงมือทำนะเอามาปลูกในกระถางก็ได้อยู่ในตึกกระถางก็ย่าได้แต่ว่าเราต้องสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยที่ว่าต้องมีพออยู่พอกินพอใจเขาแบบพึ่งพาปัจจัยภายนอกนี่ก็คืออยู่ได้ละ
อืม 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 อืมอันนี้อันนี้อันนี้ห่านหรือหงส์
แทนครับ
ห่าน
กำลังฟักอยู่ฮั่นซีตัวแถวนั้นสักรอบนี่ก็
อ๋อนี่นี่เขาฟักอยู่แหละ
เขาฟักครับ
อ๋อเปิง
นี่ก็คือฐานฐานฐานปุ๋ย
ครับ
อันนี้ก็คือเศษเนี่ยมีคุณค่าที่สุดก็คือที่การที่จะย่าให้ปุ๋ยได้ผลเร็วคือเอามาให้งัวกินแล้วก็ให้งัวสอกโดยที่ฉี่ออก
อืม ครับ
สามวันเขาเอาออกเป็นปุ๋ยชั้นยอดห่มดินต้นไม้โตเร็วและเฮ็ดมีเฮ็ดออกโต
อืม ครับ อ่ มี
บาห้านี่ก็ต้องเอาน้ำเจื้อมาหด เฮ็ดฮาเท่าๆเอามาอุย
ครับอืมนี่
นี่คือผลพลอยได้ครับ
ครบรอบแล้วนะครับเนาะมี
แล้วก็ไปดูล่อรั่วรั่วรั่ว
มีแหม อ่ามีรั่วรั่วโอ้ยอ๋อยังมีครับ
รั่ว รั่วกินได้
ผมนึกว่าครบรอบแล้วยังนะยังมีรั่วกินได้แหมนะ
มีรั่วกินได้อันนี้นี่ก็คือศูนย์ปศุสัตว์ที่เขาจะผสมพันธุ์งัวเขาก็คิดด้วยภูมิปัญญาของเขาเอาไม้เศษที่เหลือแปลงซองให้มันแล้วเวลาเปิ้นจะแพทย์สัตว์เปิ้นจะมาฉีดวัคซีน
ไหนไหนมาแล้วก็เอาให้ครบครบนะฮะ อ๋อ ครับ
ไล่วัวเข้านี่ผสมพันธุ์โดยล่วงท้อง
แน
อันนี้ก็คือคิดด้วยภูมิปัญญาตึงนั่นนะครับ
่ เข้ามาเรียบ
อันนี้ก็คือลวกกินได้มีผักแขกผักตำลึงครับ
อืมนี่
แถวนี้ก็ปลูกตะไคร้ ขนุนกินได้
นี่ได้หมด
ครับ ครับดูปลา
อ่า
การขอบคุณแผ่นดินคือการปลูกป่า
ครับ
และอย่าไปลืมเพราะป่าเป็นต้นน้ำที่ดีที่สุดสำหรับเฮาครับ
อ่า อันนี้ครบทัวร์แล้วยังครับครบทัวร์ยังครบทัวร์แล้วเนาะโอ้
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับวันนี้ผมได้ความรู้จากแม่หลวงประภาแก้วนะฮะแล้วก็นี่นี่ได้ของฝากนี่ข้าวอินทรีย์
ประภาแก้วครับ ข้าวอินทรีย์อันนี้ของฝากครับแล้วก็พันพันบวบ
แล้ว อ่าพันบวบตัว
ฝากไปให้ยาย ครับแล้วก็อันนี้เอาผักไปแกงครับ
อ่าครับ อ่าอันนี้คือ
อาหารอินทรีย์ที่โคกหนองนาครับ
ผลผลิต จากโคกหนองนาของแม่หลวงประภาแก้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะมีความรู้เรื่องโคกหนองนาถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านประซัก
มาดูงาน สามารถมาดูได้
ประคาแถวๆนี้ก็สามารถมา
ครับ
สามารถมาดูงานได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่หมู่
ตีซอยซิปครับซอยซิปของบ้านหมู่สิบสองครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมาเลยครับ
ครับถ้า
ตามลำเหมือง
ซ่อมปะบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
โทรศูนย์เก้าห้าหนึ่งสี่แปดสามศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
แหมกำครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งสี่แปดสามศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
โอเคครับผมอ่าวัน
สามารถให้ความรู้ได้ค่ะ
ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณแม่หลวงด้วยนะครับผมที่ให้ความรู้นะครับแล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาแอลหาใหม่
ครับ ครับเดี๋ยวเชิญกินข้าวก่อนเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งครับ
อาหาร แกงหน่อไม้อาหารอินทรีย์ที่มีอยู่ในโคกนะจ๊ะแล้วก็ตำบักทั่วอินทรีย์นะจ๊ะกับอ่าจิ้นปิ้งอารมณ์ดีนะเจ้า
ครับ ครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปเข้าไปจ้ะ แล้วรถผมอยู่คันไหนนี่